อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมเมนบอร์ดแอร์บ้านนะครับ SANYO นะครับพอดีเพื่อนช่างเราส่งมานะครับจากต่างจังหวัด ก็มาตรวจเช็คไล่ดูคร่าวๆแล้วนะครับอ่ะก็มาดู อาการกันเลยครับ เปิดอ่ะโอเค เราส่งมามีมอเตอร์มีรีโมทนะครับรีโมทนี้อาจจะไม่ใช่ของเขา ตัวรับรีโมทอยู่นี่อ่ะตัวนี้ส่ง ตัวนี้ก็กดมาที่ on นะตัวนี้ แล้วก็จะมีที่ต่อสายเข้านะครับไฟเข้าตัวนี้ ดูแล้วตัวนี้ไฟเข้าน่าจะเป็นสีฟ้านี่นะฮะสีน้ำเงินนี่นะ ขาวก็เป็น N นะครับ เบอร์สี่นี่เป็น รีเลย์ on นะครับสิบสองโวลต์คอมเพรสเซอร์ทำงานนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีสวิตช์อีกชุดหนึ่งอีกด้วยนะฮะ โอเค มาดูกันอาการเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตัวนี้รีเลย์เหมือนเพื่อนช่างเราเปลี่ยนมาใหม่ฮะตอนนี้เปลี่ยนมาใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะฮะ ตัวรีเลย์สิบสองโวลต์นี่นะ นี่นะ ก่อนหน้านี้ก็จะมาเละเทะหน่อยนะครับ เมนบอร์ดเพื่อนช่างเราบักกีมาไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ช่างแมวมามามาย้ำแล้วแต่ก็ยังยังมีอ่ะ เนี่ยจะมีจุดนี้นะฮะจุดนี้ บักกีมาจุดนี้ช็อตอยู่นะครับเนี่ยขาทรานซิสเตอร์นะครับ คิว สอง นี่จะช็อตตรงนี้นี่บักกีปล่อยแล้วตรงนี้ตะกั่วจะหลุดอันนี้ล้างปิ้นใหม่แล้วก็ ยังต้องบักกีอีกทีนะครับ ก็ล้างด้วยอ่า solvent ก่อนนะครับตัวนี้น้ำยา solvent ตัวนี้ จะช่วยให้เวลาบักกีตะกั่วติดง่ายกับลายปิ้นเก่านะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ล้างด้วยทินเนอร์ สาม เอ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้หัวแรงก็ที่ใช้ที่มาใช้อยู่ก็เป็นของ ฮาโก้ นะครับตัวนี้ ยี่สิบทับร้อยสามสิบวัตต์เอ้ยสามสิบวัตต์นะฮะ ไอ้ร้อยสามสิบวัตต์นะครับ เพื่อใครจะใช้ก็ใช้ดีครับ กลัวกันนี่ มาดูอาการก่อน การเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแล้วก็ให้เช็ค ตัวนี้ด้วยคาปาด้วยนะครับบางที ที่เผื่อคาปามีปัญหานะครับหมุนเบา ค่าตัวนี้ก็หนึ่งไมโครเอ้ย หนึ่งจุดห้า ไมโคร สี่ร้อยสี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ คาปาเดี๋ยวค่อยวัดดูอีกที ดูอาการก่อนตอนนี้ยังเปิดติดอยู่ไหมนะครับ มันจะเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับบางทีก็ดังแก๊กแก๊กแก๊กที่ตัวรีเลย์จะทำงานบ้างไม่ทำบ้างนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ตัวสั่งงานก็คือจากตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นี่ก็ทำงานได้จากตัวคิตตันตัวนี้นะฮะคิตตันที่อยู่ตรงนี้ ขาระหว่างขานี่นะฮะขาหก ขาหกสิบสามกับ หกสิบสองนี่นะฮะ นี่ฮะ เห็นนะตัวนี้จะ ตัวนี้ก็จะมีตะกัว อ่ะรวมอยู่ด้วยนะตัวนี้ จริงๆย้ำใหม่แล้วแต่นี่นี่นะ เดี๋ยวต้องบักกีขานี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวลองเปิดก่อนตอนนี้ยังติดอยู่ไหมนะครับ โอเคอ่ะตอนนี้ติดนะครับ ยังติดอยู่อาการติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเนี่ย แล้วก็บักกีช็อตมาด้วยนะครับ อ่านี่มอเตอร์หมุนนะฮะ โอเคกดปิดนะครับ ตัวนี้สำคัญคือแรงไฟจุดนี้ด้วยนะครับ ตัวคิตตันเนี่ยตรงนี้ ขา ตั้ง ดี ซี ยี่สิบโวลต์นะครับ ขาสี่หกให้ขาสี่ให้หกสาม อ่ะหกสามนะครับ จะได้แรงไฟ สองจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ขาหก หกสองนะครับ อ่ะหกสิบสองนะครับ จะได้ สองจุดหกหนึ่ง นะหกหนึ่งโวลต์นะครับ โอเค อ๋อแล้วก็ชุดไฟที่จ่ายชุดขาคอยรีเลย์ต่างๆนะครับ รีเลย์ต่างๆตัวนี้รุ่นนี้นะครับเขาจะมีเขียนไว้อยู่สิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ จุดนี้นะครับ แต่วัดได้นะครับ สิบสามจุดเจ็ดแปด นะครับ หรือแปดสิบ นะครับ ถ้าวัดง่ายๆก็ตรงนี้นะครับตรง C filter ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้แรงไฟจากหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้ แปลง เอ ซี ตัวนี้นะครับ หม้อแปลงจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน จ่ายเท่าไหร่เรามา bridge rectifier อีกทีนะครับ ขาเข้าของหม้อแปลงนะอยู่นี่ ไอ้ขาออกขาออก เข้าสองร้อยยี่สิบนะหม้อแปลง ใช่ไหมไม่ใช่นะ เดี๋ยว ทำไมวัด เอ ซี ไม่ค่อยขึ้นเลย จะวัดยากหน่อยนะตรง บี ดี ใกล้ๆ บี ดี ขาหนึ่งขาสองนี่นะ เอา ตัวช่างแมววัดไม่ขึ้นมาตัวนี้เดี๋ยว เปลี่ยนตัวแล้วกัน พอดีวัด เอ ซี ไม่ขึ้นนะเนี่ย มีปัญหาหรือเปล่า ทีมิเตอร์ต้องมีหลายๆตัวนะบางทีรวน เสียบปลั๊กแล้วนะ โอเคต้องวัดไว้นะฮะโอเค เข้าสิบเอ็ดโวลต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ผ่านหม้อแปลงนะฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์ ไฟเลี้ยงหม้อแปลงอยู่จุดนี้นะฮะสองร้อยยี่สิบจุดนี้ เนี่ยจุดนี้จุดนี้ผ่านฟิวส์มานี่ ผ่านฟิวส์สามแอมป์มานี่นะฮะจุดนี้จุดนี้อ่ะนี่ primary ตัวนี้ อยู่นี่นะฮะ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ โอเค ใช่ไหมขอบักกีขาตรงจุดนี้ก่อนนะครับมันจะเหลืออยู่นิดนึงนะฮะจุดนี้ งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ หรือบางทีถ้าไม่ติดไม่อะไรเลยหรือ ไอ ซี ซี พี ยู ไม่ทำงานก็ลองเปลี่ยนคริสตัลตัวนี้ดูนะ เดี๋ยวดูกัน ลองเปลี่ยนคริสตัลดูก่อนโอเคตัวนี้บักกีขานี้แล้วนะครับจุดนี้แล้ว มาแล้วแล้วก็ วัดดูคาปาด้วยนะครับบางที มันหมุนนะฮะแต่บางทีใช้ไปนานๆมีปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วัดดูไมโครด้วยนะครับกันเหนียวนะครับ ตอนนี้มันก็หมุนได้นะครับแต่ว่า ใช้ไปสักพักมอเตอร์ร้อนหรือเปล่า นะครับ ตั้งวัดคาปานะครับ ขึ้นไหมโอเค ต้องเช็คทุกครั้งนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับโอเค ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับเวลาซ่อม มีเครื่องมือวัดเราก็ใช้วัดนะครับ วัดเพื่อความชัวร์ โอเค การนี้ก็คือ บางทีต้องเว้นไว้นะครับแล้วก็มาเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่ง ที่ต้องเว้นไว้ข้ามวัน เผื่อมันรวนนะบางทีบางเครื่อง โอเคเสียบแล้วก็เปิด โอเคมอเตอร์หมุนนะครับ เปิดไป ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์น้ำแข็งด้วยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิตัวหนึ่ง โอเคอ่ะเดี๋ยวรอเปิดแล้วรอดูว่า รีเลย์ on ได้ไหมนะครับตัวนี้คำสั่ง เดี๋ยววัดดูตอนนี้ก่อนว่า ตัวไหน on บ้างนะครับ รีเลย์สองละ พัดลมนะครับตัวนี้ คา วาย สองตัวนี้ อ้าวเดี๋ยวโทษที จับผิดผิดเส้นผิดเส้น ว่าอยู่ในวัดไม่ขึ้น เดี๋ยวมิเตอร์มันสองตัว อ่ะจุดนี้นะฮะ โอเคลองไฟสิบสองโวลต์นะฮะ เทียบตรงขาคอยนะครับ สิบสองจุดสามหก นะครับ อ่ะรีเลย์สองทำงาน ตอนเปิดนะฮะ รีเลย์หนึ่งทำงานไหมนะครับต้องวัดขาคอยนะครับเนี่ยอยากรู้ว่าตัวไหนทำงานบ้าง รีเลย์ รีเลย์หนึ่งไม่ทำงานนะตอนนี้ ไม่ทำ รีเลย์สี่ รีเลย์สี่ก็ไม่ทำนะฮะ โอเคตอนนี้รีเลย์นี้ทำงานอยู่ รีเลย์สองรีเลย์หนึ่งรีเลย์สี่ไม่ทำงานนะครับ น่าจะต้องอีกจังหวะหนึ่งมาปรับ speed อีกทีหนึ่งแล้วนะ มาอีกเบอร์หนึ่งนะถึงจะทำงาน ทีนี้ อ่ะทีนี้หมุนอยู่ โอเครอหน่วงสามนาทีดูสิจะ คอมเพรสเซอร์จะ on ไหมนะ แต่ไม่น่าจะมีปัญหานะอย่างอื่น ลูกค้าแจ้งว่ามันเปิดไม่ติดพัดลมไม่หมุนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำนะเอ้ย ทำยังโอ้ คำสั่งขาออกคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ โอเครอหน่วงเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนทำงานอีกนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้ด้วยนะฮะ รีเลย์ตัวนอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ปรับ speed พัดลมนะครับเนี่ย โอเค ตัวนี้ on คอมอีกทีแล้วกัน อ๋อ รีเลย์สี่จะมาจากสวิตช์ครับสวิตช์ตัวนี้ สั่งจากสวิตช์ตัวนี้ด้วย โอเคใช้ไปสักพักก็คอมเพรสเซอร์ on นะครับ วัดขา สองกับขาสี่นะครับ จ่ายออกออกแล้วนะตัวนี้ on แล้ว แล้ว แล้วก็รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ พัดลม ตัวใหญ่ทำงานอยู่ที่สิบเอ็ด ตีไว้สิบสองโวลต์นะครับ ตัวไหนทำงานอีก อ๋อตัวนี้ทำงานด้วยนะรีเลย์สี่ รีเลย์สี่ทำงาน ดูตอนนี้ปรับ speed ได้ยังรีเลย์หนึ่ง แล้วก็รีเลย์หนึ่งทำงานนะครับ เดี๋ยววัดขั้วนิดนึงนะครับ คอม on พัดลม มาตัวรีเลย์หนึ่งกับรีเลย์สี่ทำงานเดี๋ยวดูรีเลย์สอง รีเลย์สองก็ยังทำงานนะครับ พูดง่ายๆเวลา เวลา on นี่ทำงานหมดเลยนะรีเลย์สองรีเลย์หนึ่งรีเลย์สามรีเลย์สี่ รีเลย์สามนี่เป็นตัวนี้นะครับ โอเค ทำครบถ้วนแล้วก็ตัวนี้ก็กด auto ไปนะครับพัดลม มันจะได้ปรับ speed ให้ได้ โอเคกดปิด โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับยังไงก็ ฝากกดติดตามทาง ช่อง YouTube แล้วก็ ช่องใหม่ๆต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ ทาง TikTok ด้วยนะครับช่องช่างแมว TikTok ก็ ช่อง catelec การช่างนะครับที่ตั้งชื่อไว้ก็ลองทำดูนะครับบางที บางอย่างไม่เคยทำก็ลองทำทำดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์ ให้เพื่อนช่างหรือประชาชนทั่วไปในการที่จะได้ซ่อม หรือมีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่มากก็น้อย หวังว่าช่างแมวก็ไม่ได้เก่งนะอะไรพอทำได้ก็ทำนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับช่วงนี้ก็โควิดก็ยังระบาดอยู่ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ